แต่ว่าเวลานั่งอะค่ะ
อืม
นั่งคือถ้าเกินประมาณสัก40 นาทีโยมจะแบบ ปวดขาแล้วโยมจะแบบ เหมือนจิตจะฟุ้งอะค่ะ
อืม
นั่งต่อไม่ได้ก็คือแบบยอมจำนนกับการปวดอะ
อืม
ต้องออกจากสมาธิ
ก็ยอมก็ดีแล้วไง ก็ไปเดินพุทธเจ้าก็ให้เดินสลับนั่งไง ก็ถูกแล้วจะไปทนทำอะไรล่ะ
ไม่โยมอยากแบบเหมือนจิตตั้งมั่นอยากคือ
ก็มันยังไม่ตั้งมั่นก็ไปเปลี่ยนอิริยาบถเอาสิ ใช่ไหม เปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยความเพียรทางจิตเนี่ยต่อเนื่อง ทำไมไม่ให้ความเพียรทางจิตต่อเนื่องล่ะ เราเปลี่ยนอิริยาบถโยมทำ4 ชั่วโมงมันแย่โยมก็ทำแค่2 ชั่วโมงแล้วก็ไปเดิน อีกสักชั่วโมงเปลี่ยนอิริยาบถแล้วกลับมานั่งอีก2ความเพียรทางจิตต่อเนื่องตลอดเดี๋ยวมันก็ได้เอง มันก็ได้สมาธิ นะเห็นการเกิดดับ
ไม่ต้องเน้นนั่ง นานใช่ไหมคะถ้าปวดปุ๊บ ก็คือลุกเดินเลย
พระเจ้าก็บอกให้เดินสลับนั่งอ่ะ
ค่ะ โยมพยายามฝืนสังขารอยู่นะคะคือฝืนแบบอยากให้มันนิ่ง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อจิตตั้งมั่นแบบเป็นสมาธิอะค่ะท่าน
จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิก็ดับอยู่ดีอ่ะ นะ มันก็ดับอยู่ดี เพราะจิตไม่ใช่ของเราไง จิตไม่ใช่ของเราสมาธิทำเพื่อเห็นการเกิดดับ
ค่ะแต่ว่าถ้าคนที่ว่านั่งได้นานนี่เกิดจากอะไรคะพระอาจารย์
แล้วแต่สิ ทนก็ได้ นะ สุขภาพดีทน <laughs> หรือเขาติดสงบเขานิ่งแต่นิ่งก็ออกอยู่ดีอ่ะ มันไม่มีนานนานที่สุดโยมจะเอาเท่าไหร่อ่ะ กี่วันกี่เดือน ความนานคือการวัดความเป็นอริยะเหรอ นั่งได้นาน1 เดือนปุ๊บเป็นอริยะเลยโสดาบันมีไหมมีบัญญัติไม่มี แม้มันก็เป็นอัตตกิลมถานุโยโคก็แข่งกันนั่งนาน ใช่ไหม นั่งนานแล้วฟุ้งอาศัยทนเอา